สวัสดีครับ มื้อนี้สิมีเรื่องแปลกมาแนะนำ อันนี้คือถ่านนะครับ ถ่านนี่เอาไว้เฮ็ดหยังนะครับ เดี๋ยวผมสิอธิบายให้ฟังคร่าวๆ นะครับ ถ่านนี่ถ่านหุงข้าวนะครับ นอกจากถ่านหุงข้าวที่เป็นผง ก็มีส่วนผสมของเกลือนะครับ มีส่วนผสมของเกลือ ถ่านเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดซับนะครับ มีคุณสมบัติในการดูดซับ ดูดซับกลิ่น ดูดซับไขมันนะครับ ดูดซับไขมันนะครับ เกลือนี่มีคุณสมบัติในการกำจัดแบคทีเรียนะครับ เหตุผล เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าไอ้ยังต้องเอาถ่านมาใส่นะครับ มันสามารถดับกลิ่นได้นะครับ ก็คือสาเหตุก็คือว่าครั้งหนึ่งสมัยเมื่อก่อนนะครับ ผมเป็นคนมีกลิ่นตัวแฮงนะครับ มีกลิ่นตัวแฮง ผมก็ใส่ลูกกลิ้งนะครับ ใส่ลูกกลิ้ง ใส่สเปรย์นะครับ ใส่โดนมาได้แบบ 10 ปี 20 ปีพุ้นนะครับ สมัยที่ผมเฮ็ดงานนะครับ ตกใจหมด สมัยที่ผมเฮ็ดงานอยู่นะครับ ผมจะใส่ลูกกลิ้งกับไอ้สเปรย์นะครับ แล้วก็แป้ง หรือไม่ก็แป้งนะครับ สำหรับทารักแร้นะครับ ทากลิ่นเต่านะครับ ต่อมาผมแพ้นะครับ ผมแพ้อย่างรุนแรงนะครับ แพ้สเปรย์ แพ้ลูกกลิ้งนะครับ เวลาผมทาผมแสบบวมนะครับ ผมก็เลย แต่หลังจากนั้นผมก็เลยบ่ได้ใส่ มีมาวันหนึ่ง ผมมาทำงานนะครับ ผมมาทำงานอยู่ที่แถวพุนพินนะครับ พุนพิน ทำงานปลูกปาล์มนะครับ ผมใส่ลูกกลิ้งบ่ได้นะครับใส่แป้งบ่ได้ใส่หยังบ่ได้ กลิ่นตัวมันแห้งฉุนมากเลยครับฉุนมากนะครับ ผมก็เลยจำ ความรู้ นะครับ ที่ได้มาจากปู่นะครับ ปู่เพิ่นใส่สมัยรุ่นปู่เพิ่นใส่นะครับคือถ่านกับเกลือสำหรับดับกลิ่นนะครับ สามารถกำจัดแบคทีเรียได้นะครับและที่สำคัญคือ เอาใส่กระทิ่งผิวนะครับน้ำต่อน้ำ สามารถ บรรเทาอาการแสบอาการคันนะครับอาการแสบอาการคันอาการแพ้ เวลาเขาให้กับสวนหรือว่ามดแดงกัดนี่คือแพ้น้ำท่อน้ำยังอยู่นะครับแพ้ละคันคันอย่างรุนแรงอันนี้ช่วยได้นะครับ วิธีการใส่คือหนึ่ง อันดับแรก ตอนใส่ก็คือ นอกจากใส่ถ่านแล้วสิ่งที่ขาดบ่ได้คือไอ้สบู่นะครับเพราะว่าใส่ไปแล้วถ้าไม่มีสบู่จะล้างบ่นะครับ อันดับแรกคืออาบน้ำก่อนนะครับล้างตัว มันเป็นเรื่องบ่ลับ แต่คน บ่รู้นะครับ หลังจากนั้นเลยครับ ทางกระเทศถ่านนะครับใส่ฝ่ามือนะครับ ถ่านที่มีส่วนผสมของเกลือน้ำ เทเลยครับประมาณนี้ เอาน้ำย้อนจะหน่อยครับ นะครับ ขยำขยำขยำ ขยำแล้ว ท่าหนาเลยครับ มองนี่กับต้องท่าครับน้ำตน มาพ่ออีก น้ำโตน้ำมันเองนะครับ อาการแสบอาการคัน นะครับ แล้ว เป็นถ่านที่ผสมเกลือ แล้วมันแสบบ่ครับ ขอให้ท่านนึกถึงตอนที่ท่านไปลงน้ำทะเลนะครับ มันบ่แสบ คือ ลงน้ำทะเลนะครับ น้ำทะเลก็ยังรู้สึกว่าแสบตัวแต่อันนี้บ่แสบนะครับ แต่รู้สึก เข้มหน่อยนึง ท่านทาเลยโดยเฉพาะเวลาท่านคัน นะครับ <laughs> ครับ น้ำเหนือน้ำตัวน้ำยังไง ทำท่าเลย สักพักหนึ่งนะครับ โอเค หาตัวแทนนี่ <laughs> รีวิวบ่ได้ครับ <laughs> ก็เลยต้องรีวิวเองนะครับ มันเป็นไอ้ คือถ่านนี่เขามีคุณสมบัติในการซับนะครับ ซับไขมันนะครับ ดับกลิ่น ทาน้ำรักแร้นะครับ เกลือนี่เขากำจัดเชื้อแบคทีเรียนะครับ หรือว่าคนที่มีกลิ่นเต้าแห้งๆนะครับ ใส่ได้ผลนะครับ อันนี้ผมมีประสบการณ์ ได้ความรู้มาจาก ปู่นะครับ ปู่กับเพิ่นสมัยโบราณนะครับเมื่อก่อนนี่คนเฒ่า เพิ่นมีกลิ่นโตแห้งๆ เพิ่นก็ใส่ถ่านนะครับ ถ่านกับเกลือ ทาน้ำรักแร้นะครับ เฮ็ดให้กลิ่นเต้าหายนะครับ และที่สำคัญคือ คนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเต้าแห้งๆ หรือกลิ่นรักแร้แห้งๆ ครับ มันหายนะครับ บ่แม่นว่าเซาใส่แล้วก็กลับมาเป็นอีก คือหายทันที อย่างแท้ครับ ท่านเฮ็ดจักสองเทื่อก็ได้นะครับ สองเทื่อนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดจั่งใดต่อครับเนี่ย หลังจาก ท่านถูตัวไปสักพักหนึ่งนะครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้คืออย่าลืมสบู่นะครับ สบู่ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ท่านเอาสบู่มาล้างตัวนะครับ มาเอาสบู่เช็ดเป็นฟองเลยครับ เป็นฟองนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องบ่ลับ แต่บ่มีคนรู้นะครับ มันเป็นภูมิปัญญาของผู้เฒ่ารุ่นปู่นะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ประสบการณ์ มาจากตนเองนะครับ มีประสบการณ์มาจากตัวเองนะครับ หลังจากนั้นก็ทา นะครับ ค่อยๆถูครับ สิรู้สึกว่ามีแฮงนะครับ อาการคันนำโตนำคอจากการเข้าไฮ่เข้าสวนนะครับ อาการคัน อาการแพ้ แพ้เกสรนะครับ แพ้เกสรดอกไม้ แพ้หยังก็แล้วแต่ อาการคันเหล่านี้มันซอยได้นะครับ ครับ หลังจากนั้น ตักน้ำมา หลังจากที่ล้างสบู่ไปก็สิรู้สึกผ่อนคลายนะครับ รู้สึกเกลี้ยงเกลานะครับ เพราะว่าถ่านมันดูดซับไขมันที่อยู่นำหน้าออกไป ดูดซับแบคทีเรียที่อยู่ใต้รักแร้ออกไปนะครับ ซึ่งท่านก็ล้างถ่านหลายๆเทื่อนะครับ บ่แม่นว่าล้างเทื่อเดียวนะครับ แล้วก็เอาสบู่มาทาอีก นำหน้านำตัว นำรักแร้นะครับ นำรักแร้ ล้างออกบ่ยากนะครับ ล้างออกบ่ยากนะครับ เขามีคุณสมบัติในการซับไขมันนะครับ ถ่าน ซึ่งหากท่านสงสัยว่ามันซับจั่งใด ท่านเอาถ้วยอาซ้ำที่เฮ็ดใส่แกงใส่กับข้าวนะครับ ท่านเอาถ้วยอาซ้ำมาแล้วก็เอาถ่านนี่ครับ แล้วก็ลองไปเช็ด เช็ดที่นี่ถ่านมันก็สิจับเป็นคราบเป็นคราบ ในถ้วย ในซ้ำนะครับ เช็ดจั่งใดก็บ่ออกครับนี่ มันเป็นย้อนหยังก็เพราะว่าถ่านนี่เขาสิไปซับไขมันที่อยู่ในถ้วยในซ้ำนะครับ นั่นแหละคือ นี่คือคุณสมบัติของถ่าน แต่พอซับแล้วครับ วิธีล้างออกก็คือเขาต้องใส่สบู่นะครับ ใส่สบู่ สบู่ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ถ่านโขลกให้ละเอียดนะครับ แต่ว่าไอ้เขาก็สิมีเป็นเกล็ดน้อยๆ ก็บ่เป็นหยังนะครับ บ่หยัง แต่ขอให้เป็นถ่านที่มาซับ มาดูดซับไขมันในร่างกายเราออกไปนะครับ อันนี้ยังอยู่ เขาดับกลิ่นได้ดีมากเลยครับ ถ่านเนี่ย แล้วก็เกลือ เกลือก็สิดูด เกลือก็สิกำจัดเชื้อแบคทีเรียนะครับ เกลือนี่ แบคทีเรียที่อยู่ใต้วงแขนนะครับ ถ่านก็สิดูดซับไขมันออกจากร่างกายนะครับ คนที่ใส่เครื่องสำอางหลายๆ นะครับ เขาเครื่องสำอางก็สิเป็นฟิล์มติดอยู่นำหน้านี่นะครับ ล้างก็ได้ครับ ท่านก็คิดว่ามันเกลี้ยงนะครับ จริงๆ มันบ่เกลี้ยงนะครับ ไอ้ถ่านนี่ก็ใส่ได้นะครับ เขาซอยดูดซับเครื่องสำอางที่อยู่ตามหน้าตามตัวนะครับ กันล่องเบิ่งครับ โดยเฉพาะคนที่แพ้เครื่องสำอางนะครับ การแพ้เครื่องสำอางจนบ่สามารถที่ใส่เครื่องสำอางได้นะครับ แพ้พวกลูกกลิ้งนะครับ ผมเองคนหนึ่งเคยแพ้มาก่อนนะครับ หลังจากที่ อาบน้ำล้างให้เรียบร้อยครับ ก็จะมีความรู้สึกผ่อนคลายนะครับ อาการคัน ก็ทุเลาลง และรู้สึกว่ามีแฮงนะครับ มีแฮงนะครับ